สวัสดีพี่ๆแฟนบอลทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ยิงเข้าเป้าจะมาวิเคราะห์ไวใน 30 วิกันนะคะก่อนอื่นฝาก add ไลน์ด้วยนะคะ @ht01 และฝากติดตามช่องของเราเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆและการวิเคราะห์บอลนะคะวันนี้อยู่ในฟุตบอลโซนยุโรปนะคะศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะคะไมนซ์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซังเปาลีนะคะราคาเปิดมาที่ไมนซ์ต่อปปนะคะ Head to Head ที่เจอกันทั้งหมด 14 นัดไมนซ์ชนะ 6 นัดซังเปาลีชนะ 2 นัด และเสมอกัน 6 นัดนะคะมาดูจากภาพรวมของการเล่นนะคะฝั่งไมนซ์ถือว่าได้เปรียบพอสมควร โดยเฉพาะเกมในบ้านที่เล่นได้เหนียวแน่น เกมรับมีวินัยและไม่แพ้ง่ายนะคะ แม้ผลงานอาจจะไม่ได้หวือหวาแต่จุดเด่นของไมนซ์คือการเล่นเป็นทีมนะคะ จังหวะเข้าทำมีความรัดกุมและเน้นผลการแข่งขันเป็นหลักนะคะ มาดูฝั่งซังเปาลีนะคะต้องยอมรับว่ายังมีปัญหาเรื่องประสบการณ์นะคะโดยเฉพาะเวลาออกไปเล่นนอกบ้านเกมรับมักเสียประตูง่ายนะคะและจังหวะจบสกอร์ยังไม่คมเท่าที่ควรนะคะยิงเข้าเป้าวันนี้ขอเชียร์ไปที่ไมนซ์นะคะ คู่นี้ภาพรวมทุกอย่างยังเทไปทางฝั่งเจ้าบ้านนะคะทั้งฟอร์มเกมในบ้าน เกมนี้ลุ้นกินเต็มเลยนะคะสำหรับพี่ๆคนไหนความคิดเห็นยังไงนะคะก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะอย่าลืม add ไลน์เข้ามาได้เลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ